สวัสดีครับ ร้าน TatumRack ครับผมวันนี้พาทุกท่านมาพบกับ ตัว Toyota Vellfire นะครับผมติดตั้งตัวกล่องสัมภาระขนาด 420 ลิตรครับ เปิดได้ 2 ฝั่งนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผมมีตัวช่วยดึงตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเวลา ที่จะเปิดขึ้นแล้วสูงนะครับ ก็สามารถที่จะจับตัวนี้แล้วดึงได้นะครับ พร้อมกับชุดขาจับตรงรุ่นของตัว Vellfire นะครับผม หรูหราสมกับตัวรถเลยครับ ใส่ของได้เยอะนะครับผม ตัวนี้นี่เหมาะมากครับ ใช้งานก็ง่ายครับ ตัวนี้ตัดลมดีนะครับ ตัวรูปทรงค่อนเป็น aerodynamic นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งตัวกล่องสัมภาระนะครับ กับรถรุ่นต่างๆครับ หรือรถตู้หรือ Toyota Vellfire นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ร้าน TatumRack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0832386984 ครับผม ขอบคุณมากครับ